พระวิหารทิศใต้วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองพิษณุโลกเคยเป็นที่ประดิษฐานพระศรีศาสดามีความในตำนานว่า หล่อคราวเดียวกับพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีในสมัยรัตนโกสินทร์พระวิหารพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาชำรุดทรุดโทรมจึงมีพระราชศรัทธาให้อัญเชิญลงมายังกรุงเทพมหานคร พระพุทธชินสีประดิษฐานเป็นพระประธานณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร พระศรีศาสดานั้นเจ้าอธิการวัดบางอ้อยช้างนนทบุรีเชิญลงมาสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติจะเชิญไปวัดประดู่ชิมพลี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชวินิจฉัยให้มาประดิษฐานณวัดบวรนิเวศวิหารด้วยเคยอยู่คู่กันมากับพระพุทธชินสี กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย